ายุแรง ลูกเห็บถล่มน่าน ลมพายุแรงซุ้มประตูทับรถที่เชียงใหม่ รับมือพายุฤดูร้อนชุดต่อไป ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วริพรลุงพิลาชัยทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ที่จะเกิดพายุฤดูร้อนในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ในอีกสิบวันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน และแนวโน้มสภาพอากาศ รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของเหตุที่เกิดจากในด้านของเหตุที่เกิดจากพายุฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับ ที่เกิดขึ้น ซึ่งนะครับ ภาพข่าวแรกจากบริเวณพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ได้เกิดพายุฤดูร้อนถล่ม พัดวิหารที่กำลังก่อสร้าง ถล่มทับองค์พระประธาน หน้าตักยาวสี่ศอก ที่วัดทุ่งน้อยศรีบรรพตพังยับ ซึ่งยังไม่ทันได้เบิกเนตรนะครับ โดยพื้นที่วัดทุ่งน้อยศรีบรรพตหมู่ที่แปด ตำบลท่าหมื่นราม อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนแรงลมพัดเอาหลังคาวิหารพระพุทธรูปที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ทางด้านหน้าของวัดถล่มลงมาทับองค์พระประธาน ขนาดหน้าตักสี่ศอก จนทะลุหลังคาวิหารได้รับความเสียหาย ขณะที่วิหารดังกล่าว อยู่ระหว่างการบอกบุญ เตรียมจัดผ้าป่าสามัคคีบูรณะซ่อมแซม ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนะครับ โดยได้เกิดแรงลมพายุพัดอย่างรุนแรง ที่แรกลมได้พัดตามร่องลมและผ่านวิหาร ไปตามแนวภูเขา ก่อนที่จะปะทะกับภูเขา แล้วพัดย้อนกลับขึ้นมาที่วิหารอีกครั้ง แต่รอบนี้หอบเอาวิหารที่กำลังก่อสร้าง ถล่มลงมาทั้งหลัง ความแรงของลม เหมือนหอบเอาหลังคาขึ้นไป แล้วปล่อยล่วงลงมาทับองค์พระประธาน พร้อมกับพระพุทธรูปด้านข้างได้รับความเสียหาย ก่อนที่จะมีฝนตกกระหน่ำลงมาตลอดทั้งคืนซึ่งทางด้านในอำเภอวังทอง ได้สั่งการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เร่งสำรวจความเสียหายจากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ได้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกลงมา ที่บริเวณพื้นที่ หมู่บ้านเปียงซอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณโยธิน ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พายุฤดูร้อนซัดซุ้มประตูทับรถ พายุฤดูร้อนแรง ซัดซุ้มประตูทับรถ พังถล่มทับเก๋งเสียหาย สันกำแพงระทึกพายุฤดูร้อนถล่ม เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบสอง มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงาน เกิดพายุฤดูร้อน ฝนตกลงมาอย่างหนักบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทำซุ้มประตูใหญ่สี่แยกบ่อสร้าง หน้าศูนย์หัตถกรรมทำร่มบ่อสร้าง ทางเข้าหมู่บ้านบ่อสร้าง ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ถล่มลงมาทับรถกลางถนน เสียงดังสนั่น ชาวบ้านตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจข่าวสดออนไลน์ ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเมื่อวานนี้ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละยี่สิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ฝนสูงสุด ห้าสิบสอง มิลลิเมตร ที่ดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าจุดแปด องศา ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ ส่วนมากบึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละสิบ ฝนสูงสุดวัดไม่ได้นะครับ ซึ่งน้อยมาก ที่อำเภอโชคชัยนครราชสีมา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศา ที่ตำบลนอกเมืองและตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์ ส่วนพื้นที่ภาคกลางจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบส่วนมากกาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาครและนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคกลางเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่จังหวัดสระบุรี กาญจนบุรีและอุทัยธานี จากผลการตรวจด้วยเรดาร์ ซึ่งภาคกลางอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดจุดห้า องศา ที่อำเภอตากฟ้านครสวรรค์และอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยเฉพาะทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคตะวันออกเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละยี่สิบ ฝนสูงสุด เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร ที่ตำบลตะปอน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาที่อรัญญประเทศสระแก้ว กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งกรุงเทพเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดปทุมธานี ผลการตรวจด้วยเรดาร์ ส่วนอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาที่คลองหลวงปทุมธานี พยากรณ์อากาศภาคใต้ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ฝนสูงสุด เจ็ดสิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร ที่ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดจุดแปด องศาที่พระแสงสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละสิบ ส่วนมากระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่จังหวัดพังงาและกระบี่ จากผลการตรวจด้วยเรดาร์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาที่อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต และอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ และปิดท้ายด้วยคลิปกำลังใจที่มอบให้กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบห้า ปี อปพร ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะมารับชมกันนะครับ
คอยดูเถอะ ฉันจะแยกแกสองคน แม่จะให้หนูย้ายไปอยู่กับน้า หนูเตรียมตัวได้เลย
พี่โก้รู้ยังแกงจะย้ายแล้วนะพี่
เฮ้ย จริงเหรอวะ
ใช่
ไม่รู้ได้ยังไง
ผมได้ยินน้องไปคุยกันนี่
พี่ก็
ฝนโปรยปลายลงมาในวันฟ้ามน คิดถึงเธอเธอคนที่เคยห่วงหา นานมาแล้วที่เธอ ไม่โทรมา สัญญา เธอลืมแล้วหรือไร คิดถึงวันที่เราทำงานด้วยกัน ช่วยป้องกันบรรเทาเรื่องราวภัยร้ายเกิดน้ำท่วมพายุเข้า ถึงไฟไหม้หัวใจเธอเด็ดเดี่ยวฉันจำได้ดี จิตอาสา ที่แสนยิ่งใหญ่ เธอรู้ไหมเธอคือแรงบันดาลใจ นี้ไม่รักไม่ทักมา ไม่ห่วงไม่โทรหา คิดถึงอปพรคน ดี คนที่สู้ทุ่มเท ช่วยเหลือทุกวิธี ให้คนไทยเรานี้ชีวิตเป็นสุข นานแค่ไหนหัวใจฉันยังเฝ้ารอ รอให้เธอกลับมายืนเคียงชิดใกล้ กลับมาช่วยบ้านเรา สังคมไทยให้งดงามจากนี้ต่อไป นานนานจิตอาสา ที่แสนยิ่งใหญ่ เธอรู้ไหมเธอคือแรงบันดาลใจ นี้ไม่รักไม่ทักมา ไม่ห่วงไม่โทรหา คิดถึงอปพรคน ดี คนที่สู้ทุ่มเท ช่วยเหลือทุกวิธี ให้คนไทยเรานี้ชีวิตเป็นสุข ไม่รักไม่ทักมา ไม่ห่วงไม่โทรหา คิดถึงอปพร คนดี คนที่สู้ทุ่มเท ช่วยเหลือทุกวิธี ให้คนไทยเรานี้ชีวิตเป็นสุข คนดีของฉันอปพรไม่รักไม่ทักมา ไม่ห่วงไม่โทรหาคิดถึงอปพรคนดี คนที่สู้ทุ่มเท ช่วยเหลือทุกวิธี ให้คนไทยเรานี้ชีวิตเป็นสุข
ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ